แต่งรถยังไงให้เดิมมากที่สุด ปกติแล้วลูกค้าจะต้องเป็น FC ผม แต่วันนี้ไม่ใช่ ผมไปเป็น FC เขา โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Likitracing นะครับ วันนี้อยู่กับผมโบ๊ท Likitracing เหมือนเดิม วันนี้ จะมาจัดสเปคระบบเบรก Click160 แต่ต้องบอกก่อนว่า ปกติแล้วลูกค้าจะต้องเป็น FC ผม แต่วันนี้ไม่ใช่ ผมไปเป็น FC เขาโอเค คนนี้นะครับเป็นลูกค้าที่ซื้ออุปกรณ์ระบบเบรกไปทำเองแล้วรอบแรกแต่ว่ารอบนี้มีการอยากจะเพิ่มเติมของให้มันแบบจริงจังมากขึ้นนะ เมื่อเช้าก็เอารถสไลด์มาส่ง แล้ววันนี้มาดูกันว่า คันนี้จะทำอะไรบ้างอ่ะให้ดูก่อน จริงอ่ะรถอ่ะมาเป็นปกตินะ อันนี้ช่างก็เริ่มรื้อไปบางส่วนแล้ว อันนี้พามาดูรถเดิมๆก่อน คันนี้ยังไม่มีการตกแต่งอะไรมากมายนะ อ่ะกล้องมานี่กล้องมานี่ อันนี้จะให้ดูนี่ชุดหน้าเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าซื้อของไปติดตั้งเอง บอกว่ายังไม่พอยังไม่อยากจบเท่านี้ วันนี้ก็จะมาทำทั้งระบบเลย ปั๊มบนยังเป็นของเดิมอยู่ซ้ายขวาปั๊มหลัง ยังเป็นของเดิมอยู่โช้คหน้าโช้คหลังเบาะทุกอย่างยังเป็นของเดิมอยู่ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จัดแล้วจะหล่อแค่ไหนไปเดี๋ยวไปเลือกของกันก่อนมา โอเคพร้อมแล้วเดี๋ยวเข้าไปจัดของกันเลยจริงๆคุยกันไว้บางส่วนแล้วล่ะว่า เขาอยากได้อะไรบ้างมาเริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลยวันนี้คุยกัน อันดับแรกเปลี่ยนโช้คหน้าเปลี่ยนโช้คหลังมา ลูกค้าอยากได้เป็นโช้คโหลดก็จัดตัวนี้เลยแล้วกัน เป็นสปริงโหลด RSV 1.5 นิ้วมาไหลมาต่อ ส่วนในเรื่องของโช้คหลัง ลูกค้ากำหนดเลยต้องเป็น Ohlins เท่านั้น แต่ว่าตัว Ohlins ตรงรุ่นมันยังไม่มีใช่ไหม วันนี้ก็เลยจะเอาของคลิก ตัวเก่า นี่ วันนี้จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะนี่ Ohlins HO 831ต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ Click160 จะใส่โช้คตัวนี้มันต้องมีการแปลงนิดนึงมันจะไม่สามารถใส่ได้เลยนะ โอเคเดี๋ยวอันนี้ผมก็จะจบงานให้เขา โช้คหน้าโช้คหลังที่ปั๊ม บน แล้วก็ปั๊มหลังวันนี้ งบประมาณก็จัดแบบ safe zone เพราะว่าคอนเซปต์ของเขาก็คือว่า แต่งรถยังไงให้เดิมมากที่สุดเฮ้ยคอนเซปต์แปลกว่ะปั๊มหน้าเปลี่ยนไปแล้ว ต้องเปลี่ยนปั๊มหลังปั๊มหลังก็จะเป็นตัว Brembo ตู้ปั๊มมันร่อยหรอวะ โอเคอันนี้จะเป็นชุดปั๊มหลังนะเอ้ยไม่ใช่ดิอันนี้เป็นชุดขาหลังอันนี้จานก็ต้องมีการอัปเกรดจานให้มันมีขนาดใหญ่ขึ้นโดยใช้เป็น245 มิลตัวนี้ใช้ร่วมกับพวกฟอร์ซ่าได้เลยนะ เป็นจานแต่งแล้วก็ขาจับปั๊มหลังโอเคในส่วนของสายเบรกลูกค้าบอกว่าไม่อยากได้อะไรที่มันแบบฉุดฉาดฉุดฉาดเป็นพวกหัวสีๆเขาไม่เอา เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะจัดเป็นหัวเลด นี่หัวเลดก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะ นี่หัวเลด จับคู่กับสายคาร์บอนโอเคเดี๋ยวจัดแล้วเอาไปตัดย้ำสายให้เรียบร้อยแล้วค่อยเอามาให้ดูอีกทีหนึ่งของคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้อาจจะมีอย่างอื่นอีกนิดหน่อย โอเคต่อไปก็น่าจะเป็นตัวนี้เลยแข้ง เครื่องตรงรุ่นนะ นี่ แข้งดำต้องมากับอาร์มดำ ชุดนี้ก็เป็น signature ของที่ร้านเหมือนกัน ลุยลุยลุย อันนี้ก็จะเป็นเบาะแต่งโครงแท้นะของหน่อยวัดด่านนี่โครงแท้เห็น ป่านเรียบ2ตอนเดินด้ายแดง เอาด้วย ฝากระปุกดำทอง โอเคป่ะลุยเลยดีกว่าป่ะ โอเคตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับ Click 160i ของคุณนพ Extreme IT นะครับ มาเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวให้เลยว่าคันนี้งบแต่งไปกว่า 70,000 บาทได้อะไรบ้างต้องบอกก่อนเลยว่า คุณนพเนี่ยเป็นคนชอบแต่งรถทั้งมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถยนต์วันนี้ Click160 อยากจะใส่ของที่เขาบอกว่าตอนเด็กๆคืออยากจะแต่งแต่ว่าไม่มีเงินแต่งเลยมาดูว่ามีอะไรกันบ้าง คันนี้คุณนพเขาตั้งใจว่าอยากเน้นโทนดำ เงิน แล้วก็ ทองได้นิดๆหน่อยๆแต่ก็ไม่อยากให้มีทองเยอะเพื่อให้รถเนี่ยมันดูคุมโทนอยู่เป็นโทนสีดำ มา อันดับแรกเลย ชุดใหญ่ก่อนเลยคันนี้เน้นไปที่ระบบเบรกเพราะว่าให้ความสำคัญกับระบบเบรกมากโดยที่ เลือกอัปเกรดการอย่างที่บอกไปว่าเป็นชุดแต่ง Brembo นะนี่เอาให้ดูใกล้ๆเลย ไม่ว่าจะเป็นข้างซ้ายหรือข้างขวาเนี่ย ก็จะเป็น Brembo Corsa Corta ซึ่งผมบอกเลยว่าพอมันมาอยู่กับ Click160 อ่ะ แม่งโคตรอลังการเลยเพราะว่าดูแล้วแบบว่าดูเต็มดูแน่นมากๆกับรถ Click160 ปั๊มบนยังไม่พอยังมีการใส่ของแต่งเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นพวกขาลวดยึดกระปุกที่เป็นไทเทเนียมแล้วก็เป็นฝากระปุกแต่งของค่ายคามูอิ คันนี้ปลอกมือยังใช้เป็นปลอกมือเดิมๆอยู่นะนี่แต่ว่ามีการเปลี่ยนถอดกระจกทรงเดิมออกมาใส่เป็นกระจกปลายแฮนด์พร้อม ปลายแฮนด์แต่งของนาคมเป็นสแตนเลสทั้งหมดนะ ไหลลงมาอยู่กับชุดล่างกันต่อคันนี้มีการจัดทรงด้วยจัดทรงก็คือว่ามีการโหลดโช้คหน้าโหลดโช้คหลังใหม่ โดยที่โช้คหน้าเนี่ย ชุดโหลดของ RSV โหลดลงมา 1.5 นิ้ว ส่วนโช้คหลัง วันนี้ก็จะเป็น Ohlins ที่มี ความสูงเตี้ยลงเล็กน้อย จะเป็นตัวคลิกตัวเก่า150มาแปลงใส่กับตัว160แปลงจบเรียบร้อย ไหลมาดูชุดล่างชุดล่างเนี่ย ก็จะใช้เป็นปั๊ม Brembo 4 pot จับคู่กับจานเบรก245 มิลของคามูอิเปลี่ยนขาจับเรียบร้อยแล้วก็มีการไล่น็อตใหม่ทั้งหมดนี่ ร้อยลวดหัวเฟืองให้เรียบร้อย สายเบรกวันนี้มีการเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะ แต่ว่าหัวอยากใช้เป็นหัวเฮลซึ่งเป็นหัวสแตนเลส แล้วก็มีการดัดงอเข้าองศาให้มัน เหมาะสมกับตัวรถเก็บงานให้สวยๆเลย หล่อมากๆชุดนี้ ไหลมาดูชุดหลังอย่างที่บอกนี่เป็นโช้ค Ohlins แต่ง สวยงามครับตัวนี้พอเข้าไปอยู่กับ รถที่โทนสีดำแล้วบอกเลยว่าโช้คตัวนี้เด่นสะดุดตาแล้วก็ลอยออกมามากๆพวก แคลงเครื่องตัวนี้ก็มีการเก็บงานทำสี ให้มันดูกลมกลืนกับตัวรถมากขึ้นนะโอเคนี่ไหลมาเรื่อยๆก็จะเจอกับตัวนี้เลยเบาะแต่งตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นเบาะโครงแท้แล้วก็มีการปาดทรงให้ตรงนี้นั่งสบายขึ้นแล้วก็มีเก็บงานด้านข้างให้ขาถึงพื้นได้มากยิ่งขึ้นขาก็จะไม่กางเหมือนเบาะเดิม แล้วก็โครงเบาะก็ยังเป็นโครงเบาะแท้อยู่ส่วนตรงนี้ก็เป็น ไว้ซื้อแกงไง ไปแค่เซเว่นก็เอาไปตัวนี้แหละ ไว้แขวนของได้ ปรับพับได้อีกต่างหากนะตัวนี้ เดี๋ยวดูข้างซ้ายแล้วเดี๋ยวไปดูข้างขวากันบ้างคันนี้ข้างขวาเนี่ย มีการอัปเกรดหลายจุดเหมือนกันนี่เดี๋ยวพอหันมาดูข้าง ฝั่งขวาแล้วก็จะเห็นว่า ชุดโช้คหน้าเนี่ยมันมีการ เซ็ตโหลดลงมามากยิ่งขึ้นนะ ให้ดู นี่ฝั่งขวาก็จะโชว์ไป ในส่วนของด้านของลายล้อนี่แล้วก็มีเห็นว่ารถมีความต่ำลงแน่นอน ไหลลงมาทางด้านชุดหลังก็จะเจอกับตัวนี้ ครอบหม้อน้ำใช้เป็นงานแต่งของ H2C ส่วนสวิงอาร์มตัวนี้ก็มีการทำสีใหม่เหมือนกับ ในฝั่งของแข้งเครื่องแล้วก็มีการเปลี่ยนท่อใหม่เป็น full system เลย โดยเลือกใช้เป็นของนี่เลยวามอสนี่โอ้โหไปล้างรถมา เอี่ยมเอี่ยม เป็น full system มาพร้อมกับคอท่อแล้วก็ ปลายท่อพวกสปริงยึดคอกับท่อนี่ก็มีให้เรียบร้อยในเซ็ต แล้วทางด้านในส่วนของปลายท่อตัวนี้ก็จะเป็นงานคาร์บอนด้วย คาร์บอนแท้ด้วยนะ มีจุกลดเสียง silencer ให้แล้วก็ท่อตัวนี้ก็มีมอก.ด้วยใส่ได้เลยไม่ผิดกฎหมายแน่นอน สายเบรกหลังก็เปลี่ยนคันนี้โดยที่ใช้เป็นหัวเลสเหมือนกันเห็นป่ะอันนี้เป็นหัวเลสที่แบบ ดัดโค้งไปกับตัวรถ สำหรับเพื่อนๆที่ใช้คลิกตัว ABS นะที่มีดิสเบรกหลังเวลาจะเปลี่ยนปั๊มชุดหลังเนี่ย เราจะต้องเปลี่ยนจานด้วยโดยที่จานใช้เป็นของ Forza ได้เลย ขนาด 245 มิลตัวนี้เป็นอัปเกรดขึ้นมาแล้วนะของเดิมไม่ใหญ่เท่านี้หรอก จับคู่กับ ขาปั๊มคามูอิแล้วก็ปั๊ม Brembo ร้อยลวดให้เรียบร้อย ถือว่าคันนี้แต่งได้สมบูรณ์แบบมากๆถ้าเกิดเน้นไปที่ฟังก์ชันการใช้งานนะ ความปลอดภัยการขับขี่บอกเลยดีสุดๆโอเคเดี๋ยวจะคล่อมรถให้ดูหน่อยหนึ่งว่าพอทำเสร็จแล้วรถจะออกมาทรงประมาณไหน ขาถึงพื้นเต็มพื้นเลยทีนี้เพราะว่ามีการโหลดทั้งหน้าและหลังนะแล้วก็เบาะอย่างที่บอกว่า เบาะเนี่ยมีการปัดให้มันมีความเตี้ยลงแล้วก็ด้านข้างก็เก็บงานให้ขามันไม่กลางนี่ขาเต็มพื้นเลย ก็ถือว่าเป็นทรงรถที่สวยแล้วก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะชอบกัน และสำหรับใครที่ติดตามอยู่นะครับช่อง Likitracing แล้วก็ชอบการตกแต่งอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ให้เราหน่อยกดติดตามได้ก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยเพราะว่าจะได้นำคลิปรถแต่งสวยๆมาให้เพื่อนๆดูเป็นแนวทางนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ทิ้งท้ายไปด้วย ช่อง Extreme IT นะครับขอบคุณมากๆที่เข้ามาให้เราดูแลรถให้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนไปแล้วครับ